เสียงจากผู้หญิงชายแดนใต้เพื่อสันติภาพ ร่วมสนับสนุนผู้หญิงส่งเสียงอย่างมีพลังโดย ศูนย์อำนวยการบริหารจังหวัดชายแดนภาคใต้ หรือศอ.บต.ฝ่ายส่งเสริมและเผยแพร่ สำนักส่งเสริมและการศึกษาต่อเนื่อง มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ วิทยาเขตปัตตานี เครือข่ายผู้หญิงภาคประชาสังคมเพื่อสันติภาพชายแดนใต้ อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮิ วะบะเราะกาตุฮ์ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่รายการรอมฎอนไนท์ช่วงเสียงจากผู้หญิงชายแดนใต้ วันนี้ดิฉันจะพาท่านผู้ชมไปสัมผัสกับวิถีชีวิตของชาวประมงพื้นบ้าน ที่บ้านปาตาบูดี และบ้านดาโตะอำเภอยะหริ่ง จังหวัดปัตตานีนะคะ น่าแปลกใจมากที่ชาวบ้านที่นี่บอกเราว่าสถานการณ์ความรุนแรงที่เกิดขึ้นนั้นไม่ได้ส่งผลกระทบโดยตรงต่อพวกเขามากนัก แต่พวกเขากำลังเผชิญกับปัญหาอื่นที่รุนแรงกว่ามากค่ะ
อ๋อ รายได้ถ้า มันไม่จำกัดบอดีก็ได้100ก็มี300ก็มี
แล้วแต่วัน
แล้วแต่วัน ออกทะเลก็ไม่รู้วันจะได้เท่าไหร่
ค่ะ
ขึ้นมาก็เพิ่งรู้ว่าได้300 200วันนั้นเฉพาะปูแต่ปลาก็ได้เหมือนกัน
เรามันไปเกี่ยวกับสถานการณ์ในพื้นที่อยู่ไหม
อ๋อไม่
ไม่เนาะ
มา
ไม่เกี่ยวกันแต่ว่าเราก็เป็นคนหนึ่งในพื้นที่เราอยากเห็นชุมชนบ้านเราและพื้นที่อื่นๆในสามจังหวัดนี่มันมีความสงบสุขยังไงบ้าง
ค่ะ ค่ะสงบค่ะ
30 กว่าปี ของแม่
แม่ทำแล้วก็
ค่ะ
ตอนนี้เรามารับช่วงต่ออย่างนั้นไหมคะ
ค่ะ ค่ะทำก็พออยู่ได้
ทำทุกวันไหม
ทุกวัน
ทุกวัน
ปลาหลังเขียวปลาทู ผสมกันค่ะ
ค่ะค่ะ
สดก็มีแต่ว่าสดนี่เขาจะมารับที่บ้านแต่ว่าของแห้งเขาจะให้ไปส่งบ้างก็บางทีก็มารับบ้าง ก็อยากให้เขาอยู่แบบเราไงแต่ว่า <laughs> ไม่รู้ว่าเขาจะอยู่ได้ไหมเพราะว่าของเขาจะลำบากกว่าเราไงจะมีเหตุการณ์ทุกวันเนี่ยแต่แถวเรานี่ไม่ค่อยมีไง
ค่ะอยากให้อยู่อย่างสงบ
อ่าฮะ
ออกเรือแบบชาวประมง ภาษาคนชาวประมงแหละไม่ยุ่งเกี่ยวกับอะไร ออกทะเลได้วันกินวัน ไม่คิดมาก
เป็นชีวิตที่เรา
ชีวิตที่เราเลือกเอง
ค่ะ
ไม่อยู่ไกลจะโมโหไม่ได้แล้ว ซึ่งเช้าก็ออก บ่ายก็ไป
นี่หรือว่าไป
ลูกค้ามารับ
อ๋อถึงที่เลยอะคะ
ถึงที่
หรือว่าบางคนออกไปขายนอกมีไหม
มี เป็นแม่ค้ากันเองก็มี
ราคาโอเคไหม
ราคา
ได้ไหม
ก็แบบนั้นแหละ ถ้าคน ตั้งราคาก็ดีกับเขา พอดีราคา แกะกับเรือนั้นใหญ่สุด105ถ้า ชาวแม่ค้านะเอาไม่รู้แหละเขาขายเท่าไหร่
แล้วแต่เขาก็ต้องไปบวกเพิ่ม
แล้วแต่เขา มาเอาที่นี่105ใหญ่สุด
มีเวลาขาดเวลาพายุปลาก็จะขาด บางทีก็เป็นเดือนบางทีก็เป็นอาทิตย์
ค่ะ เป็นคนว่ามีอะไรนะคนแปลกหน้าอะไรมานี่เราช่วยกันดูแล
ค่ะ
ยังไงบ้างคะที่นี่
ถ้าส่วนใหญ่ถ้าคนแปลกหน้ามาก็จะ ช่วยกันบอกคนนู้นทีคนนี้ทีก็บอกไปบอกผู้ใหญ่อยู่นั่นนะ อยากให้รัฐบาลช่วยส่งเสริมอาชีพ ของชาวบ้านที่นี่ ให้ดีขึ้นกว่านี้ไงแล้วก็อยาก ให้พวก ที่เสพยา ไม่มีในชุมชนเนี่ย
ไม่มียาเสพติดในชุมชนปัญหามันจะหมดไปใช่ไหม
ค่ะ ค่ะเพราะว่าที่นี่ค่อนข้างจะมีอยู่ไง ค่ะ ก็อยู่ตามแบบ อยู่ช่วยกันสอดส่องดูแลแบบนั้นนะ
ก็ทำประมงหมดเลยครอบครัวมี4 คนก็ออกประมงนี่แถวๆนั้นครอบครัวเราหมดเลยนั่น
ที่ทำกันอยู่นะ
ไม่ทำงานอะไร
ก็ประมง
แล้วก็ประมงเช้าๆก็อันนี้แหละ ก็อยากให้เราทุกคนสามัคคี อยู่กันอย่างสงบ ไม่อยากให้เกิดเรื่องแบบนี้ เมื่อก่อนไม่มีเลยแบบนี้